ค่ะ
นี่เป็นผู้หญิงเหรอเนี่ย
ผู้หญิงค่ะ
โอ้โหมองไม่ออกเลย
มองยากค่ะ
โอ้โหตูดงอนจริงๆนี่
บ้านท้ายดินระเบิดนะคะ
ครับอ๋อขอบคุณครับ
กราบขอบคุณอย่างสูงนะครับท่านความเมตตามอบให้กับพระเอกวราวุฒิสุทธิวัฒน์นะครับ
ขอบคุณครับ
ผมขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
ขอบคุณครับ ชื่ออะไรจ๊ะ
อ๋อชื่อดิฉันเหรอคะ
ใช่
ก็เอาชื่อพ่อคำหนึ่งเอาชื่อแม่คำหนึ่งมาตั้งเพื่อเป็นสิริมงคล
อ๋อเหมือนเด็กสมัยใหม่เดี๋ยวนี้จะใช้ชื่อพ่อชื่อแม่รวมกันเลยใช่ไหมแอดชื่อพ่อชื่ออะไร
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อชื่อปีชา
อ๋อพ่อชื่อปีชาแม่ชื่ออะไร
อับสร
อ๋อแล้วรวมกันเป็นชื่อเราชื่ออะไรชื่อเราอ่ะ
เอาชื่อแม่คำหนึ่งชื่อพ่อคำหนึ่ง
อืมอืมชื่ออะไร
แม่ชื่ออับสรพ่อชื่อปีชาหนูชื่ออับปีค่ะ
มีนามสกุลไหม
ไม่มีละค่ะ
อ๋อไม่มีเออแนะนำเพื่อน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 มากันเยอะเลย
อุ้ยมากันหลายคนค่ะ
โอ้ย นึกว่าใครดาราหนังนี่เองโกตีไง ไม่ใช่เหรอหนูชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
สาวน้อยหอยระบมค่ะ
สาวน้อยหอยระบม ไหนดูหอยหน่อยสิ
แม่มันเป็นชื่อค่ะ
อ๋อเป็นชื่อเหรอน่ารักเหลือเกินเอาพี่สาวมาพี่สาวมา
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่หนูนี่ ดูดีกว่าเพื่อนเลยนะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
<laughs> น่ารักเชียวนี่ชื่ออะไรจ๊ะเนี่ย
หนูชื่อจิ๋มเขียวค่ะ
อืมก็พยายามใช้สบู่เยอะๆอ๋อชื่ออะไร
ไปยังอันนี้ชื่อหนูค่ะมีนามสกุลด้วยนะคะ
ชื่ออะไรจ๊ะ
หนูชื่อจิ๋มเขียวนามสกุลเดี๋ยวเดียวเสร็จ
อืม โอ้ไม่มีมีอีกไหมมีอีกไหม <laughs> ขำจัดเอาเอาเอาคนอื่นมาคนอื่นมา <laughs> สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
<laughs> อ้าวถุง <laughs> มองไม่เห็นถุงเอ้ยถุงสวยดีนี่ถือไว้นะถือไว้
ค่ะ
<coughs> ถุงสวยถือไว้ถือถุงไว้นะ
ค่ะ
เออถุงสวยดีชื่ออะไรจ๊ะ
อ๋อ
เออรู้แล้วถุงไง สวยสวยถือไว้ถือไว้
ค่ะ
ชื่ออะไรเราชื่ออะไร
อ๋อชื่อหนูลูกครึ่งเกาหลีค่ะ
อ๋อเหรอ
เป็นลูกครึ่งเป็นลูกครึ่งเกาหลีชื่อเกาหลีก็มีค่ะ
อืม อืม เอาชื่อเกาหลีก็ได้
ชื่อฮีเมนฮึน
แล้วชื่อไทยอ่ะ
ชื่อไทยก็มีชื่ออิมินาค่ะ
นามสกุลนะ
สกาเลนา
จะบวชตอนไหนเนี่ยฮะ
เปล่าค่ะ
ชื่อเหรอนี่น้องมางานอะไรรู้เปล่าเนี่ย
ค่ะ คุณนี่งานอะไรคะเนี่ย
นี่มันงานแต่งนะน้องที่น้องมากันสี่คนเนี่ยมันไม่ใช่งานกินเลี้ยงโต๊ะจีนลิงนะเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าลพบุรีเขายังไม่จัดเลย
คุณพี่ อุ้ยตายไม่ใช่ก็มางานแต่งนี่แหละค่ะ
งานแต่งไม่ใช่มากันง่ายๆนะงานแต่งเนี่ยเขาต้องได้การ์ดนะน้องได้การ์ดหรือเปล่า
มา นี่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 เห็นพวกหนูแบบนี้นี่จะไม่ได้การไม่มาหรอกค่ะ
อ้าวแล้วได้ยังไงฮะการ์ดอ่ะ
กูเก็บได้
อ้าวโถเอ้ย
ไม่รู้ใครทำล่วง
แต่ไม่เป็นไรน้องๆมานี่มันก็ได้สีสันอยู่แล้ว
ค่ะ แล้วก็ยังมาไม่หมดเพื่อนมาเหมารถตามมาอีกคนหนึ่ง
มีเพื่อนมาอีกคนหนึ่งใช่ไหม
คนนี้หัวโจก
ถ้าหากว่าเพื่อนพร้อมแล้วเรียกเพื่อนออกมาได้เลย
หัวโจก หัวโจกเองค่ะ